สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะเอารถคันนี้นะ ไปส่งลูกค้าที่ชลบุรี ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับวีโก้ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ลูกค้าเตรียมรับรถแล้วนะฮะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไปยังไม่เห็นรถเลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกับลูกค้ากันนะครับ ว่าลูกค้าจะดีใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับว่าลูกค้าเห็นรถครั้งแรกจะรู้สึกยังไงกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พักรถนะครับ ถึงที่พักรถแล้วนะ เดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปชลบุรีไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าใจเย็นนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาส่งรถอยู่ที่สัตหีบนะครับ เลยชลบุรีมานะครับ อยู่ที่สัตหีบ มาไกลถึงขนาดนี้เลย เพื่อลูกค้า พี่แม็กจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับหนึ่งวัน
1 วันรู้ผลนะครับ
หนึ่งวันทุกคน
แล้วก็รถเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับสภาพโอเคครับ
สภาพโอเคเนาะครับ ต้องขอขอบคุณพี่แม็กมากเลยนะครับ ที่มาใช้บริการกับทางเต็นท์ของเรานะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม ครับผม